สวัสดีครับ ผมนายปุณยวีร์ สุขรองแพ่งรหัสนักศึกษา ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสองศูนย์เจ็ดเก้า วันนี้ผมจะมาทำ Homework สอง ครับ เงื่อนไขของ Homework สอง ก็คือมีการบอกขนาด มีการกำหนดความสัมพันธ์ มีการใช้คำสั่งสามมิตินะครับผมคำสั่งสามมิติที่ผมจะใช้คือคำสั่ง extrude แล้วก็มีคำสั่งเพิ่มเติมคือคำสั่ง fillet นะครับผม ชิ้นส่วนที่ผมจะทำคือนี่ครับเหล็กฉากขาเท่ากัน ใช้ในงานทั่วไปนะครับผม นี่คือรูปร่างโดยคร่าวๆ เรามาสเก็ตรูปร่างคร่าวๆ ผมเลือก front plane ในการสเก็ตนะครับ ใช้คำสั่งลายลากเส้นออกมาก่อนครับ อ่ะ เหล็กฉากที่ผมจะทำคืออันนี้ครับ ด้าน A ห้าสิบ ด้าน B ห้าสิบ นะครับ ความหนา สี่ อ่า A B เท่ากันครับ ผมใช้การกำหนด relation ให้มัน equal ความหนา สี่ เท่ากันเหมือนกันครับ equal ทีนี้เราก็กำหนดใช้ smart dimension ตรงนี้เป็น ห้าสิบ นะครับ อ่ะ ห้าสิบ หนา สี่ ความหนาตรงนี้เท่ากับ สี่ ครับ เสร็จแล้ว แล้วต่อไปก็คือในส่วนโค้งส่วนนี้นะครับ อาร์ สอง กับ อาร์ หนึ่ง ผมจะใช้คำสั่ง fillet ในการลบมุมลบคมออก อาร์ หนึ่ง รัศมี หกจุดห้า อาร์ สอง รัศมี สาม นะครับ อ่า tool sketch tool fillet ตรงนี้รัศมีเป็น หกจุดห้า นะครับ กดตกลง อีกอันนึงรัศมี สาม ตรงนี้ครับ รัศมี สาม มิลลิเมตรนะครับ มุมนี้กับมุมนี้ครับ รัศมี สาม กดตกลง เราก็ได้ชิ้นงานที่เป็นรูปเดียวกับมาตรฐานของเราแล้วนะครับ Fully Define ก็คือทุกเส้นเป็นเส้นสีดำขึ้น Fully Define ก็คือการกำหนดขนาดและกำหนดความสัมพันธ์เรียบร้อยในทุกเส้นทุกจุดนะครับผมทุกอันมีความสัมพันธ์ต่อกันคำสั่งต่อไปที่ผมจะใช้คือ extrude ครับ ตอนนี้เราได้ภาพสเก็ตเป็นภาพในระนาบเดียวแล้ว เราต้องการทำให้มันเป็นสามมิติโดยผมต้องการใช้คำสั่ง extrude คือการขยายลากเหมือนเป็นการขยายภาพสเก็ตของเราอะครับ ไปในแกนที่ตั้งฉากกับระนาบอ่าผมต้องการ extrude ไป สามร้อยมิลลิเมตรก็จะขึ้นสีเหลืองขึ้นมาเป็นตัวอย่างนะครับ กดตกลง เท่านี้เราก็จะได้เหล็กฉาก ขาเท่ากันนะครับผมเหมือนที่แบบต้องการในมาตรฐาน อ่า ครับผมนี่ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆของ การใช้คำสั่ง extrude เพื่อทำให้เป็นชิ้นงานสามมิติ แล้วก็ใช้คำสั่ง fillet เพื่อลบมุมลบคมต่างๆ ครับผมขอจบการบ้าน homework สอง เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ